ทำอะไรอยู่จ๊ะเกด
นี่เรากำลังกิน coffee อยู่อะชิมไหม
ชิมขอชิมหน่อยนะ
เลย จ้า เป็นไง
อืมทั้งหอมกรอบแล้วก็หวานแถมยังมีถั่วอีกต่างหากซื้อที่ไหนอ่ะ
อืมวันก่อนเราไปจังหวัดราชบุรีมาจ้ะแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวอำเภอวัดเพลงนะที่เนี่ยมีทั้งขนมโบราณมีผลไม้ต่างๆแล้วก็มีสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกที่สวยงามมาก
อืม อือหือ
และที่สำคัญรีสอร์ทสวยมากๆเลย
อือหือไหนไหนลองเล่ามาซิว่าไปที่ไหนมาบ้างจะได้พาพ่อครัวไปบ้างอ่ะ
อืม ได้วันนั้นที่เราไปถึงอำเภอวัดเพลงนะเราก็ได้ไปกราบสักการะศาลเจ้าพ่อหลักหินอยู่ที่ว่าการอำเภอวัดเพลงจ้า
อืม
ศาลเจ้าพ่อหลักหิน เป็นหลักศิลาจารึกสมัยทวารวดี ที่ชาวบ้านเรียกเจ้าพ่อหลักหินก็เพราะว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว ชาวบ้านที่กำลังนวดข้าวได้พบหลักศิลาจารึก ลักษณะท่อนล่างคล้ายดอกบัวตูม ช่วงบนเป็นสี่เหลี่ยมเสมอกัน ชาวบ้านจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ณที่ว่าการอำเภอวัดเพลง เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา โบสถ์คริสต์หลังนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เป็นสถาปัตยกรรมโกธิก มีรูปปั้นอัครสาวกของพระเยซู นำเข้ามาจากประเทศฝรั่งเศส วิถีชีวิตของชาวอำเภอวัดเพลง จะผูกพันเกี่ยวกับการทำสวนเป็นหลัก จะมีทั้งสวนมะพร้าว ชมพู่ กล้วย ลิ้นจี่ และอื่นๆอีกหลายประเภท
ค่ะ ตอนนี้เกดก็ได้มาอยู่ที่แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนการทำทอฟฟี่โบราณค่ะ วันนี้เกดจะพาทุกคนไปทำทอฟฟี่โบราณกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามเกดไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณลุงอยากจะทราบว่าทำไมคุณลุงถึงยังคงอนุรักษ์การทำขนมทอฟฟี่โบราณอยู่คะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นของขนมเก่าแก่โบราณโบราณ มีคนทำเป็นน้อยแล้วก็ เราก็ควรจะต้องอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าเดี๋ยววันหลังลูกหลานจะไม่รู้จักนะ
แล้วคุณลุงทำอาชีพนี้มานานแล้วยังคะ
ก็ประมาณสิบสี่ปีแล้ว
แล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุงยังคงทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักอยู่คะ
คือมันก็รู้สึกว่ามันมีพวกสมาชิกที่เขา หลายคนที่เขามีไม่มีเลิกสวนอะไรที่จะมีมีอาชีพอย่างอื่นเพราะเขามีอาชีพอย่างนี้โดยตรงทีนี้เราเห็นว่าเราทำตัวนี้มันก็เป็นรายได้ที่เรียกได้ว่า ดีมากแล้วก็สบายพอสมควร
ค่ะ อยากให้คุณลุงได้เชิญชวนกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาทำขนมทอฟฟี่ของเราหน่อยค่ะ
ครับก็เราก็คิดว่าถ้าหากว่ามีกลุ่มพวกวัยรุ่นสนใจที่จะทำที่จะสนใจเรียนรู้ที่จะทำเนี่ยก็เราก็ยินดีให้ความร่วมมือครับ
อืมแล้วนี่อะไรเนี่ยมีแต่งาทั้งนั้นเลย กลิ่นงานี้เตะจมูกมากหืมหอมมากๆเลยอะไรอ่ะ
อืมอันเนี้ยเป็นขนมโบราณ
อืม
ชื่อว่าขนมงาสลัด ใช่ขนมนี้นะเราได้ไปทำเองกับมือนะรู้ไหมวันนั้นที่เราไปเที่ยวอำเภอวัดเพลงมาเราได้เจอคุณป้าคนนึงเขาได้ทำขนมงาสลัดอยู่เราก็เลยขอเขาไปทำ
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้ไปปั้นเองกับมือได้เรียนรู้วิธีการทำด้วย
อืม
จานนี้เราทำเองฝีมือเรา
ไหนไหนขอชิมหน่อย
เป็นขนม ใช่ชิมเลยเพราะว่ามันเป็นขนมที่ไม่มีแล้วนะตอนนี้มันหาชิมยากมาก
อืมอร่อยอ่ะงาเต็มเลยอ่ะ
อืมข้างในก็เนื้อแน่นไหม
อืม
อืมอร่อย
ไส้หวานมากเลย
สดสด
อืมอร่อย
ใช่แล้วหายากมากกินเยอะๆเลย
อืมอร่อยดี
กินเยอะๆกินเยอะๆหาทานยากแล้วไม่มีแล้วนะ
งาเยอะมากอ่ะ
ซื้อที่กรุงเทพซื้อที่ไหนนี่ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าอันนี้ก็มีแค่ที่บ้านเขาเพราะว่าเขาไม่มีขายตามร้านค้า
เขาเอางาไปคั่วใช่ไหม
ใช
อื่ ม
ที่อำเภอวัดเพลงนี้ ถ้าอยากจะพักและซึมซับบรรยากาศแบบบ้านสวน ก็สามารถพักในรูปแบบโฮมสเตย์ได้ ซึ่งมีหลายแห่งให้เปิดให้พัก ถิ่นเพลงปรบไก่ แควอ้อมใสไหลผ่าน ย่านผลไม้รสดี มากมีขนมโบราณ นมัสการเจ้าพ่อหลักหิน งามศิลป์โบสถ์ร้อยปี